หนุ่มกรรชัยทำมิวสิกวิดีโอให้ลุงพล กลายมาเป็นที่จับตามองอีกครั้งสำหรับ นายชัยพล วิภาหรือลุงพล คนดังแห่งบ้านกกอก จังหวัดมุกดาหาร โดยก่อนหน้านี้มีข่าวว่าลุงพลแตกคอกับหมอปลาและอุ๊บวิริยะมาแล้ว จนกระทั่งเมื่อวานนี้มีเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้ได้รับร้องเรียนเกี่ยวกับกรณีต้นตะเคียนทองหรือเจ้าแม่โสระพี ศาลาแม่นางตะเคียนโสระพีที่บ้านลุงพลทำให้มีนักข่าวหลายช่องเข้าไปทำข่าว แต่ก็มีดราม่าอีกรอบเมื่อลุงพลออกอาการฉุนเฉียวหัวร้อนใส่นักข่าวต่อเจ้าหน้าที่ จนเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก ล่าสุดรายการโหนกระแสพิธีกรหนุ่มกรรชัยทางช่อง 3 ได้เปิดใจสัมภาษณ์อุ๊บวิริยะหมอปลาและน้ำฟ้าภรรยารวมทั้งทนายโนบิตะ อดีตกัลยาณมิตรลุงพลก็ได้มาเปิดใจในรายการ พร้อมทั้งเล่าสาเหตุที่รวมใจกันเทลุงพล นอกจากนี้หนุ่มกรรชัยยังได้โพสต์คลิปลุงพลประกอบเพลง Live and Learn อยู่ที่เรียนรู้ประกอบภาพ ตั้งแต่เริ่มต้นมีชื่อเสียงจนถึงวันนี้ที่ดราม่าเกิดขึ้น โดยหนุ่มกรรชัยได้โพสต์ข้อความระบุด้วยว่า ลงเพื่อขอบคุณพี่บอยโกสิยพงษ์สำหรับเพลงนะครับ และขออนุญาตลุงพลสำหรับภาพด้วยนะครับ เห็นว่าเดี๋ยวนี้ต้องขออนุญาตก่อน อย่าทุบหลังผมนะครับ ผมสั่น #ลุงพล #โหนกระแส ซึ่งคลิปดังกล่าวเวลาผ่านไปไม่นานก็มีชาวเน็ตเข้ามากดไลค์และรีทวิตกันอย่างรวดเร็ว โดยมีคนเข้ามาชมมิวสิกวิดีโอเพลงอยู่ที่เรียนรู้ของลุงพลไปแล้วเฉียด 200,000 ครั้งด้วยกัน